สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอประทับช้าง จังหวัดพิจิตรนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ ตัวนี้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าคนนี้ใจดีมากโอนเงินมาก่อนเลยนะคะโอนเงินมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเก็บเงินปลายทางเพราะลูกค้านี่โอนเงินมานะคะ ตัวนี้ส่งที่อำเภอประทับช้าง จังหวัด พิจิตรนะคะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้ของถึงไปรษณีย์ไปรษณีย์จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์นะคะ ไปรับของที่ไปรษณีย์ค่ะ ประมาณ 4-5 วันนะถึงนะคะ ที่อำเภอ โพประทับช้างนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ดูจานนะคะ จานนี้ 14 นิ้วนะคะ จาน 14 นิ้วนะคะ ใบกบแบบหนานะ ตัวกบแบบหนานะคะ ใช้แบบหนาแล้วไม่มีแบบบางแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ความกว้างของคานคือ1.30 เมตรนะคะ 1.30 เมตรเราจะแถมสลักไปให้ด้วย ตรงนี้เราเจาะ2รูนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเลือกเอาว่าใช้สลักแบบไหนนะคะ เจาะให้เป็น2รูค่ะ ตรงนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทักมานะคะ มีของเยอะแยะค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มโกดังเลยค่ะ เราสต็อกไว้นะคะ เพื่อลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ ไม่ได้รอนะคะ ถ้าสั่งของที่ร้านเรา คือเราส่งเลยนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ คุณครูวินะคะ คุณครูเป็นคุณครูนะคะ คุณครูสั่งมานะคะ ส่งให้นะคะ ส่งทางไปรษณีย์ให้คุณครูไปเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเคลื่อนรถมานะคะ เพื่อนำส่งไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบคุณมากนะคะเข็นไปที่ล่ะ เข็นไปผุนเนี่ยเดี๋ยวแจ้งแจ้ง เอาเข็นไป เพื่อเอาไปขึ้นรถนะคะ เอามา โอเค ตัวนี้จะนำส่งลูกค้าที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางของมีนะคะ ดูจานใหญ่มากค่ะ จานแหวกนะคะ ลูกปืนแน่นหนานะคะ ตัวนี้แน่นหนานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ